เกาะติดทุกความเคลื่อนไหวในโลก ICT กับซาร่าพลอยสุวรรณในเปิดโลกสื่อสาร
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกสื่อสารวันนี้วันอังคารที่ 8 ธันวาคม 2563 กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้หายไป 1 วันด้วยภารกิจส่วนตัวค่อนข้างที่จะฉุกเฉินจริงๆนะคะ ก็เลยทำให้วันจันทร์ที่ผ่านมาไม่ได้มาพูดคุยกับคุณผู้ฟัง แต่วันนี้ดิฉันซาร่าพลอยสุวรรณกลับมารับหน้าที่พูดคุยอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีโลกแห่งดิจิตอลวันนี้มีมาให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันหลายเรื่องเลยนะคะ ทั้งเรื่องที่เป็น วิธีการที่นำเทคโนโลยีเข้ามาแก้ไข เป็นแนวทางนะคะ ที่จะเอามาปรับปรุงในสิ่งต่างๆที่ปัจจุบันมันก็ดำเนินอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะพิเศษหน่อยคุณผู้ฟัง เพราะว่าใกล้เข้าสู่ช่วงลองวีคเอนอีกแล้วนะคะ ก็จะมีช่วงวันหยุดยาวอีกหนึ่งช่วงที่จะได้พักผ่อนกันในช่วงวันรัฐธรรมนูญนะคะ ที่จะเป็นวันหยุดยาวแต่ว่าช่วงนี้จะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของโควิดด้วยดูท่าว่าสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจนะคะ ยังมีผู้ติดเชื้อกันขึ้นมากเรื่อยๆ ทั้งในไทยเองแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ โดยเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้ต้องบอกว่าต้องติดตามข่าวสารกันให้ละเอียดเลยทีเดียว เพราะว่าอาจจะมีเป็นคลัสเตอร์ใหม่ที่เกิดขึ้นมาพอมันเกิดขึ้นแล้วก็กลับมาเข้าสู่มาตรการการเฝ้าระวังแบบขั้นสุดแล้วเนี่ย แล้วช่วงนี้เป็นช่วงธันวาคมคุณผู้ฟังก็จะมี plan นะคะที่จะไปท่องเที่ยวพักผ่อนในช่วงของเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วงของคริสต์มาสเลยทีเดียวอาจจะไม่สนุกกันได้นะคะเพราะดูจากสถานการณ์ทั่วโลกโควิด1ปีที่ผ่านมาก็ยังดูทีท่าว่าจะยังไม่ไปไหนหลายๆที่ประกาศงดจัดงานรื่นเริงงดจัดงานเคาน์ดาวน์ส่วนในไทยจะจัดไหมจะมีที่ไหนบ้างอาจจะต้องไปติดตามกันแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีคนไปเยอะหรือเปล่าเพราะว่าโควิดก็ยังน่ากลัวอยู่แต่สถานการณ์บรรยากาศเริ่มมาแล้วคุณผู้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะนอกจากเรื่องของโควิดเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว เรื่องเทคโนโลยีก็ถือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในปี 2020 หรือว่าปี 2563 จะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามคุณผู้ฟังวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับความคืบหน้าของเทคโนโลยีเรื่องของ IT รวมถึงข่าวสารทั่วไปที่น่าสนใจด้วยนะคะมาเริ่มต้นกันกับเรื่องแรกก่อนอันนี้เป็นเรื่องที่ จะแจ้งสำหรับคนที่ใช้อุปกรณ์นะคะเป็นนาฬิกาอัจฉริยะหรือว่าเป็นสมาร์ทวอชของ Samsung ที่เป็นชื่อว่า Samsung Gear ในรุ่นแรกๆนะคะมีประกาศออกมาว่าทั้งนาฬิกา Galaxy Gear แล้วก็ Samsung Gear ในรุ่นเก่าๆจะไม่สามารถใช้ร่วมกับมือถือที่จะออกมาขายในปี 2021 ได้แล้วนะคะซึ่งก็เป็นช่วงเวลาพอสมควรนะคะอย่าง Galaxy Gear เนี่ยออกในปี 2013 ปีนี้ 2020 ปีหน้า 2021 มันก็ถึงเวลาแล้วนะคะเป็นช่วงที่ เรียกว่าเป็นช่วงออกอุปกรณ์ของเขาจะอยู่ในช่วงปี 2013 ถึง 2014 ใครที่มีอุปกรณ์เหล่านี้อยู่นะคะแล้วก็ยังใช้งานร่วมกับโทรศัพท์ของ Samsung ในรุ่นที่ออกในปี 2020 อันนี้ยังใช้ได้นะคะหรือว่าใช้กับรุ่นที่ซื้อก่อนปี 2020 อันนั้นก็ยังใช้ได้ไม่มีปัญหาเพียงแค่ว่าถ้าจะเปลี่ยนรุ่นที่จะออกในปี 2021 เป็นต้นไปอาจจะใช้ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะเพราะว่าก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ถือว่ามีอายุพอสมควรเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะคือถ้าไม่เปลี่ยนตัวแกดเจิตก็เปลี่ยนตัวสมาร์ทโฟน นี่เป็น เรื่องที่เอามาแจ้งเพราะเห็นในตลาดก็มีการวางจำหน่ายอยู่เยอะพอสมควรนะคะก็ถือว่าเป็นสมาร์ทวอชรุ่นแรกๆเลยที่ออกมาอันนี้เป็นทั่วโลกนะคุณผู้ฟัง ส่วนเรื่องราวที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันจริงๆดูจาก ทิศทางเทรนด์ที่กำลังมีการพูดถึงทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในต่างประเทศช่วงนี้จะมีการพูดถึงเรื่องของบล็อกเชนแล้วก็เรื่องของเงินคริปโตกันสมัครกันสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ฟังก็จะเป็นประเด็นที่เราจะหยิบยกมานะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของทั้งบล็อกเชนทั้งคริปโต มีความคืบหน้า การพัฒนาระบบที่เป็น Mobile ID นะคะหรือว่าภาษาไทยเราจะใช้คำว่าแทนบัตรนั่นเองนะคะก็มีการพูดถึงการพัฒนาระบบพิสูจน์และยืนยันตัวตนด้วยรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะบนโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือว่าเป็น Mobile ID ก่อนหน้านั้นร่วมมือกับทาง AWN นะคะ Advanced Wireless Network จำกัดแล้วก็ธนาคารกรุงเทพที่เปิดทดลองให้บริการในระยะเริ่มต้นทั้งในส่วนของภาครัฐแล้วก็เอกชนหลังจากนั้นนะคะก็มี กรมการปกครองกรมการขนส่งทางบกสำนักงานประกันสังคมกรมสรรพากรนะคะมี CAT มีไปรษณีย์ไทย True Move H แล้วก็ CPO ที่มีการร่วมมือกันตรงนี้แล้วก็ล่าสุดจับมือกับ TOT แล้วก็ dtac TriNet นะคะรวมถึงสถาบันคุ้มครองเงินฝากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและบริษัท ข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดนะคะก็เป็นการทดลองอย่างต่อเนื่องใน Sandbox ที่ขณะนี้ยังอยู่ในระหว่างการพิจารณากำหนดมาตรฐานการให้บริการนะคะก็เป็นการ พิจารณาร่วมกับทาง ADDA แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยโดยเบื้องต้นนะคะคาดว่าน่าจะได้นำมาใช้ในช่วงของต้นปี 2564 ซึ่งจะเป็นระบบของการยืนยันตัวตนนะคะเป็นรูปแบบของ Mobile ID ที่จะทำให้พวกเราเนี่ยแหละนะคะจะมีการใช้บริการได้สะดวกมากขึ้นโดยแรกเริ่มเนี่ยจะให้บริการในการแจ้งข้อมูลออนไลน์กับทางลูกค้าหรือว่าผู้ใช้บริการก่อนนะคะซึ่งในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาร่วมกับหน่วยงานอื่นๆขยายออกไปด้วยนี่คือสิ่งที่เราอาจจะต้องมาติดตามกันในปีหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ Mobile ID นะคะเป็นการยืนยันตัวตนผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ปีหน้าคนไทยอาจจะได้เห็นกันมากขึ้นเมื่อออกมาจาก Sandbox แล้วนะคะส่วนในปีหน้าจริงๆในประเทศไทยก็มีเรื่องของ plan เทคโนโลยีหลายๆตัว 5G ก็ยังเป็นอีกหนึ่งในแกนหลักที่เราจะติดตามกันต่อไปส่วนเทคโนโลยีอื่นๆนะคะเดี๋ยวติดตามกันต่อเนื่องคุณผู้ฟังเพราะนอกเหนือจากการก้าวหน้าของเทคโนโลยีแล้ว เรื่องของการสรรหาบอร์ดกสทช.ชุดใหม่ ก็ยังติดตามอยู่นะคะยังมีความคืบหน้าไม่มากเท่าไหร่ถ้ามีอะไรที่เกิดขึ้นก็จะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันแน่นอนเพราะว่าก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะกับองค์กรกำกับดูแลในประเทศไทย พูดถึงการใช้เทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ย ไทยเองก็มีแนวคิดนะคะอันนี้เน้นนะว่าเป็นแนวคิดที่จะนำเทคโนโลยีเอามาแก้ไขในปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะอย่างข่าวของทางกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขามีการพูดถึง เทคโนโลยีอย่างบล็อกเชนที่ถูกมองว่าเป็นเทคโนโลยีที่อาจจะเป็นทางออกในการแก้ปัญหาระบบราชการของไทยนะคะที่ไม่ใช่แค่ของไทยเท่านั้นแหละหลายๆประเทศก็เริ่มมีการศึกษาการนำบล็อกเชนมาใช้นะคะอย่างของไทยเนี่ยก็จะเป็นพูดในเรื่องของการนำบล็อกเชนมาแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของระบบราชการที่ เกิดขึ้นเยอะมากไม่ใช่แค่ในไทยนะ ในต่างประเทศเองก็มีนะคะเป็นเรื่องที่เราก็พอเข้าใจกันได้นะว่ามันมีเกิดขึ้นทั่วโลกเลยนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็อาจจะนำเรื่องของความโปร่งใสในการตรวจสอบเอามาช่วยลดการทุจริตคอร์รัปชันนะคะด้วยจุดเด่นสำคัญของบล็อกเชนเนี่ยนะคะเขามีเทคโนโลยีที่ได้รับความ เชื่อถือมีความโปร่งใสแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขระบบต่างๆที่ตอนนี้เนี่ย มีการใช้งานอยู่แล้วนะคะซึ่งบุคคลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานหรือประชาชนใดๆก็ตามเขาจะมี private key ที่จะเอาไว้เข้าสู่การยืนยันตัวตนเป็นอัตลักษณ์นะคะก็คือการยืนยันตัวตนด้วย biometric อย่างลายนิ้วมือม่านตาสแกนใบหน้าที่มันเป็นอัตลักษณ์ของคนเพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงนะคะแล้วก็ถ้าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเนี่ยมันก็จะถูกถอดรหัสนะคะแล้วก็ยืนยันความถูกต้องของเอกสารต่างๆว่ามันมีอยู่จริงนะมันถูกจดอยู่ใน ledger ของบล็อกเชนนั้นๆจริงๆแล้วสามารถส่งไปยังหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องนะคะที่ เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของการส่งเป็นโหนดไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถยืนยันความถูกต้องของเอกสารถ้ายืนยันแล้วว่าถูกต้องนะคะทั้งเอกสารแล้วก็ตัวบุคคลเนี่ยก็จะมีการดำเนินกระบวนการต่างๆโดยการบันทึกในระบบบล็อกเชนซึ่งวิธีการนี้เขาจะเรียกว่าเป็นการ proof of authority นะคะก็จะเป็นขั้นตอน คร่าวๆเป็นคอนเซปต์ที่บล็อกเชนเขาทำงานกัน ถึงทำให้ได้รับการยอมรับว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความโปร่งใสแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปแก้ไขได้เพราะมันจะถูกเขียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นรูปแบบที่ถูกมองว่าน่าจะมีประโยชน์กับระบบข้าราชการของในไทยเราเองนี่แหละแต่ว่าจะเป็นยังไงจะเกิดขึ้นจริงไหมใช้ได้เมื่อไหร่อันนี้อาจจะต้องมาติดตามกันต่อไปในขณะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก็มีการเตรียมใช้บล็อกเชนเช่นเดียวกันแต่ว่าเป็นการใช้บล็อกเชนเพื่อการเลือกตั้งนายก เพื่อให้มีความโปร่งใสมากขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่มีบริษัทในประเทศญี่ปุ่นนะคะ Layer X ค่ะได้ประกาศเตรียมความร่วมมือกับแอปพลิเคชันยืนยันตัวตนระบบดิจิตอลที่เรียกว่า XID นำมาสร้างเป็นระบบโหวตลงคะแนนผ่านบล็อกเชนในเมืองคากะที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาเป็นโปรเจกต์การโหวตลงคะแนนเลือกตั้งผ่านบล็อกเชนเพื่อส่งเสริมการเลือกตั้งที่โปร่งใสสำหรับเมืองที่มีประชากรอยู่ประมาณ 68,000 คนนะคะโดยพวกค่าใช้จ่ายความเสถียรของระบบโหวตคะแนนแบบดั้งเดิมนะคะที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องมีการแก้ไขเขายังมองว่ามันไม่ดีพอนะคะการโหวตลงคะแนนบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันถือว่าเป็น challenge นะคุณผู้ฟังเป็นความท้าทายที่จะป้องกันไม่ให้มีการลงคะแนนซ้ำซ้อนมีเรื่องของความผิดพลาดอุปสรรคทางเทคนิคความ error ต่างๆมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วมันอาจจะเป็นปัญหาที่มันมีผลในเรื่องของผลลัพธ์ที่โหวตไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความโปร่งใสจึงจำเป็นทาง Layer X เขาก็เลย มีการวิจัยแล้วก็พัฒนานะคะเป็นโปรโตคอลการโหวตการลงคะแนนแบบดิจิตอลที่มีความสมดุลระหว่างความโปร่งใสของกระบวนการโหวตแล้วก็การลงคะแนนรวมถึงการรักษาความลับของข้อมูลการโหวตลงคะแนนไปพร้อมๆกันด้วยจะได้ไม่มีใครไปแอบแฮกดูว่าใครโหวตให้ใครนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจนะคุณผู้ฟังคือระบบของตัว Layer X เนี่ย จะอนุญาตให้ผู้ที่มีสิทธิ์โหวตนะคะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งสามารถตรวจสอบผลการลงคะแนนโหวตของตัวเองได้รวมถึงความสามารถในการเข้ารหัสเพื่อยืนยันว่าข้อมูลของฉันเป็นความลับนะคะก็เป็น อีกหนึ่งไอเดียที่น่าสนใจซึ่งคากะเนี่ยเป็นหน่วยงานแรกนะคะเป็นพื้นที่แรกของญี่ปุ่นที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศให้เป็น เมืองแห่งบล็อกเชนอย่างแท้จริงนะคะอันนี้น่าสนใจว่าเขาประกาศใน location หนึ่งเมืองเมืองหนึ่งให้เป็น hub หรือว่าให้เป็นศูนย์กลางของเทคโนโลยี อย่างบล็อกเชนอย่างของที่เกาหลีใต้รู้สึกว่าจะเป็นที่เกาะเชจูที่ก่อนหน้านั้นเคยประกาศว่าจะเป็นศูนย์กลางของบล็อกเชนญี่ปุ่นก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีโครงการนำร่องต่างๆมากมายการโหวตบนบล็อกเชนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันแล้วนอกจากที่จะนำเทคโนโลยีมาพัฒนาเรื่องของความโปร่งใสในการโหวตแล้วเนี่ยยังมีปัญหาที่เขาต้องใช้เทคโนโลยีมาแก้ไขนะคะก็คือปัญหาการลดลงของประชากรในแถบพื้นที่ชนบทของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเราทราบดีว่าเขาเข้าสู่ ช่วงของเป็นสังคมสูงวัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสูงอายุเขาก็จะมีมากด้านการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจึงถือว่าจำเป็นและเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคะก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งในโปรเจกต์ที่บล็อกเชนจะไปมีบทบาทในด้านของการโหวตนะคะ ซึ่งการโหวตนี้จะออกมาเป็นยังไงจะมีความชัดเจนแบบไหนสามารถตรวจสอบได้ และปัจจุบันนี้บล็อกเชนยังถือว่าเป็นระบบที่ได้รับความน่าเชื่อถือที่สุดนั่นเองนะคะ พูดถึงบล็อกเชนจะไม่พูดถึงเรื่องของเหรียญคริปโตก็คงจะไม่ได้นะคะ วันนี้ข้ามไปที่ประเทศจีนก่อนคุณผู้ฟัง ที่ประเทศจีนนะคะ ตอนนี้เตรียมให้ประชาชนในมณฑลเจียงซูมีจำนวน 100,000 ราย สามารถทดสอบซื้อสินค้าบนแพลตฟอร์ม e-commerce อย่าง JD.com ด้วยเงินดิจิตอลหยวนจะเริ่มกันในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ เป็นการประกาศจากทางรัฐบาลกลางจีนและรัฐบาลท้องถิ่นที่เขาประกาศนะคะ เตรียมให้ประชาชนในมณฑลเจียงซูจำนวน 100,000 ราย สามารถทดสอบซื้อสินค้าบนเว็บไซต์ JD.com จ่ายเงินด้วยดิจิตอลหยวนได้ในช่วงสัปดาห์หน้า ซึ่งก่อนหน้านั้นเขามีการทยอยทดสอบนะคะ เป็นการทดสอบการใช้หยวนดิจิตอลตามเมืองต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีการเพิ่มเมืองในการทดสอบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องนี้ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุด แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับธนาคารกลางของจีนนะคะ ในการทดสอบดิจิตอลหยวนอย่าง จริงๆจังๆ เป็นการใช้งานจริงๆเลย แล้วก็ คนที่จะสามารถใช้เนี่ยก็จะมีเป็นการเลือกมานะคะ จะเป็นเหมือนเป็นผู้โชคดีอะคุณผู้ฟังนะคะจำนวน 100,000 รายจะได้ทดสอบเงินหยวนดิจิตอลนี้ที่บอกว่าเป็นผู้โชคดีเพราะว่า 100,000 คนนี้เป็นผู้ที่มาจากการจับสลากนั่นเองนะคะ ทางธนาคารกลางจีนและรัฐบาลท้องถิ่นจะมอบเงินจำนวน 200 ดิจิตอลหยวนให้กับ 100,000 คนผู้โชคดีเนี่ยแหละ ไปทำการทดสอบซื้อสินค้าโดยที่ JD.com เขาก็จะเริ่มรับรองการจ่ายเงินหยวนดิจิตอลในสินค้าบางประเภทก่อนนะคะซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่เราจะเห็นภาพกันมากขึ้น ถ้าหากว่าเงินที่เป็นเงินสดหรือว่าเป็นเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยมันจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งกลายเป็นเงินดิจิตอลจริงๆ มันจะมีการใช้งานยังไง รูปแบบของ การรับการชำระด้วย digital money นะคะ อย่างในที่นี้ก็จะเป็นดิจิตอลหยวนเนี่ย ในอนาคตเราอาจจะมองเห็นภาพได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ นอกจากที่จะเอาไปซื้อของในแพลตฟอร์ม e-commerce แล้วคุณผู้ฟัง ก่อนหน้านี้ถ้าจะจำกันได้นะคะ มีการรายงานว่ามีความร่วมมือกับทางบริษัทต่างๆนะคะ กับธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาพัฒนา ระบบหยวนดิจิตอลเยอะแยะมากมายเลยอย่างเช่นระบบกระเป๋าเงินดิจิตอลระบบเทคโนโลยีต่างๆพวกแอปพลิเคชันต่างๆเขาก็พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีการทดสอบตั้งแต่เดือนน่าจะประมาณต้นปี 2020 ถ้าจะจำไม่ผิดนะคุณผู้ฟังคือทดสอบทั้งกับภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงมีกลุ่มตัวอย่างนะคะของประชาชนเอามาทดสอบใช้งาน อย่างเช่นเอามาใช้บริการขนส่งสาธารณะก็จ่ายด้วยหยวนดิจิตอลแบบนี้เนี่ยแหละนะคะถือว่าเป็นการพัฒนานวัตกรรมที่มาค่อนข้างไกลแล้วก็พัฒนาได้เร็วนะคะเพราะว่า มันมีความเป็นกังวลคุณผู้ฟัง ทั้งจากเรื่องของคริปโตเคอเรนซีใน สกุลอื่นๆรวมถึง Libra ด้วยนะคะ Libra เองเนี่ยก็มีข่าวว่าจะเริ่มเปิดให้ทดลอง ในเร็วๆนี้นะคะอาจจะเป็นช่วงต้นปีหน้าแบบจำกัดจำนวนก็เป็นได้เช่นเดียวกันจริงๆไทยเราเองเนี่ยก็มีโอกาสนะถ้าเราจะมาดูกันนะคะสำหรับโครงการพัฒนาเงินคริปโตของไทยเราไม่แน่ใจว่าจะเป็นบาทดิจิตอลหรือเปล่าแต่ ตอนนี้เราเองก็มีแอปพลิเคชันกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ไม่ใช่หรอคุณผู้ฟังตอนนี้โครงการคนละครึ่งเนี่ยกำลังมาแรงมากๆคนไทยหลายๆคนโหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ใส่เงินเข้าไปนะคะแต่เพียงแต่ว่าเงินที่ใส่เข้าไปนั้นเนี่ยมันเป็นเครดิตจากบัญชีเงินฝากของเราที่ โอนเข้าไปนะคะใส่เติมเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อจะไปใช้โครงการคนละครึ่งแต่ถ้าหากว่ามันสามารถต่อยอดไปได้ล่ะมันสามารถต่อยอดไปได้นะคุณผู้ฟังว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีๆเรา ได้ยินข่าวประกาศว่ากำลังพัฒนาเงินบาทดิจิตอลคนไทยต่อจากนี้จะไม่จำเป็นต้องพกเงินสดไปทีละเยอะๆคุณจะไปจ่ายตลาดคุณก็จ่ายด้วยเงินบาทดิจิตอลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังมันเกิดขึ้นได้คุณผู้ฟังแล้วอยากให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นนวัตกรรมด้านการเงินที่จะต้องขับเคลื่อนไปแล้วก็ตอนนี้ทั่วโลกกำลังเดินหน้านะคะทั้งเทคโนโลยีด้านของการเงินดิจิตอลกันอย่างจริงจังธนาคารกลางสิงคโปร์ก็เป็นอีกหนึ่งในหน่วยงานที่ประกาศนะคะในการบุกเรื่องของธนาคารดิจิตอลในสิงคโปร์เมื่อเร็วๆนี้นะคะประกาศผู้ได้รับใบอนุญาตธนาคารดิจิตอลเพิ่มไปอีก4รายก่อนหน้านั้นประกาศไว้นะคะไม่เกิน เพิ่มเติมนะคะไม่เกิน5รายแล้วก็ได้รับใบสมัครถึง14รายตอนนี้ประกาศแล้วนะคะก็คือจะมี2ประเภทด้วยกันสำหรับใบอนุญาตของสิงคโปร์นะคะประเภทแรกก็คือธนาคารดิจิตอลแบบเต็มรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นธนาคารที่สามารถรับฝากเงินจากรายย่อยได้นะคะซึ่งจะมีผู้ได้รับใบอนุญาตก็จะมีหลายบริษัทเหมือนกันนะคะเท่าที่ อ่านดูก็จะมีธุรกิจร่วมค้าจาก Grab Holding แล้วก็สิงคโปร์ Telecom นะคะ บริษัทลูกของ Sea นะคะก็จะมีอย่าง Garena Shopee พวกนี้นะคะก็จะได้รับใบอนุญาตที่เป็นธนาคารดิจิตอลเต็มรูปแบบ ใบอนุญาตประเภทที่ 2 ก็คือใบอนุญาตธนาคารดิจิตอลแบบ wholesale หมายถึงว่าเป็นธนาคารดิจิตอลที่สามารถรับฝากเงินจากลูกค้าธุรกิจ SME ซึ่งผู้ที่ได้รับใบอนุญาตเนี่ยนะคะก็จะมีบริษัทลูกของ Ant Group แล้วก็บริษัทร่วมค้านะคะของหลายๆโครงการของหลายๆบริษัทเลยอย่างเช่น Green Financial Holdings Group นะคะLingolis นะคะฮ่องกงแล้วก็ Beijing Cooperative Equity Investment Fund Management ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นเหมือนเป็นเครือข่ายกันคุณผู้ฟังอันนี้ก็ ไม่ต้องไปโฟกัสกันมากกับตัวบริษัทนะคะแต่ว่าตอนนี้เองเนี่ย เรื่องของธนาคารดิจิตอลในสิงคโปร์ก็เริ่มที่จะมีความคึกคักกันมากขึ้นนะคะซึ่งธนาคารกลางของสิงคโปร์เนี่ยเขาบอกว่าใบสมัครธนาคารดิจิตอลเต็มรูปแบบนั้นผู้ได้รับใบอนุญาตจะต้องมีนะคะ ความพิเศษนะคะหรือว่ามีใบอนุญาตที่เขาเรียกว่าโดดเด่นกว่าใบสมัครอื่นๆอย่างชัดเจนส่วนแบบ wholesale นั้นนะคะใบสมัครทั้งสองก็ต้องผ่านเกณฑ์ของทางธนาคารกลางแต่ใบสมัครอื่นๆรายอื่นๆเนี่ยเขาไม่ผ่านเกณฑ์นะคะก็เลยตัดสินใจออกให้แค่2รายเท่านั้นก็ยังไม่หมดเท่านี้ในอนาคตเดี๋ยวจะพิจารณาเพิ่มเติมด้วยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องของเงินดิจิตอลเคยบอกกันในรายการว่าตอนนี้โลกแห่งการเงินเข้าสู่ช่วงของ disruption กันอย่างจริงจังนะคะนอกจากที่เราจะเห็นการขับเคลื่อนในหลายๆประเทศแล้วเนี่ยจริงๆไทยเราเองก็มีการขับเคลื่อนเมื่อเร็วๆนี้เห็นมีการเปิดเป็นเหมือน banking agent คุณผู้ฟังเป็นเหมือน ที่เราสามารถไปฝากเงินได้ที่ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบแต่ว่าในอนาคตธนาคารดิจิตอลที่เราสามารถทำธุรกรรมได้ทุกอย่างบน อินเทอร์เน็ตเนี่ย ไม่ ช้าไม่เร็วเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันนะคะนอกจากเรื่องของธนาคารดิจิตอลแล้วคุณผู้ฟังที่ถือบัตรเครดิตนะคะอาจจะคุ้นเคยกับการใช้จ่ายบัตรเครดิตแล้วเราจะได้แต้มสะสมเมื่อสะสมได้จำนวนหนึ่งเราก็จะเอาไป แลกนะคะไม่ว่าจะเป็นแลกไฟล์บินแลกของอะไรก็ตามแพ็กเกจนู่นนี่นั่น ซึ่ง มันจะเป็นแต้มที่เราได้มาจากทุกการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตรูดทุกครั้งก็จะได้เก็บแต้มเก็บไมล์ไปแลกไมล์อะไรต่างๆเนี่ยแหละนะคะแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะ เกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็ค่อนข้างจะ ธรรมดาไปนะคะตอนนี้มีอีกหนึ่งรูปแบบที่สามารถใช้ การ เก็บแต้มในรูปแบบของ Bitcoin อันนี้เป็นไอเดียจากทาง Visa นะคะการรูดบัตรเก็บแต้มมันอาจจะไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ Visa ก็เลยเปิดตัวบัตรที่ชื่อว่า Bitcoin Reward Credit Card นะคะเป็นบัตรสีดำๆความพิเศษของเขาคือเปลี่ยนการสะสมแต้มหลังใช้จ่ายผ่านบัตรจากเดิมที่เป็นแต้มเปลี่ยนมาเป็นสะสม Bitcoin แทนนั่นเองนะคะเป็นความร่วมมือของ Visa แล้วก็ BlockFi ที่เป็นสตาร์ทอัพนะคะเป็นผู้ให้บริการแลกเปลี่ยนลงทุน Bitcoin แล้วก็ให้บริการด้านบล็อกเชนซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มีการเปิดตัวนะคะแล้วก็มีรายละเอียดแบบนี้คุณผู้ฟังไอตัวของบัตร Bitcoin Reward Credit Card เนี่ยนะคะก็มีค่าธรรมเนียมรายปีอยู่ที่ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ 6,000 บาทอะคุณผู้ฟังนะคะแต่ว่าทุกการใช้จ่ายเนี่ยจะไม่ได้แต้มแต่ว่าจะได้รับเป็น Bitcoin แทนก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกเอามาสรุปให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังในรายการเปิดโลกสื่อสารที่ออกอากาศทุกๆวันจันทร์จนถึงวันพุธนะคะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาอัปเดตให้คุณผู้ฟังซึ่งคุณผู้ฟังสามารถติดตามสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะคะผ่านทางการรับฟังบนแพลตฟอร์มไม่ว่าจะฟังผ่าน YouTube SoundCloud Podbean หรือ Spotify สะดวกช่องทางไหนรับฟังได้ทุกช่องทางนะคะอย่าลืมกด Follow กด Subscribe กด Like รวมถึงที่ facebook.com/telecomradio ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะดิฉันลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
การสื่อสารทำให้เราก้าวทันโลก แต่หากวันนี้ก้าวของคุณต้องสะดุดไปด้วยปัญหาของการสื่อสาร ค้นพบคำตอบของทุกปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านเทคนิค และสิทธิในการรับบริการในรายการเปิดโลกสื่อสาร รู้ลึก รู้จริง และรู้เร็วกว่าใครดำเนินรายการโดยซาร่าพลอยสุวรรณ